มาดูกันต่อ นี่ค่ะ จับเขย่า เขย่าก็ยังไม่ไปไหน มันคืออะไรเนี่ย อุ้ยโผล่มาแล้ว เออ ใช่ลูกของไอ้ตัวที่เคยมารัดแมวเราไหมนะ ไม่ดีแล้วเนี่ย ไปได้แล้ว เฮ้ย แป๊บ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  อืมอืม ฉันก็กลัวแกนะไอ้หอย แหมมานอนขดเงียบเชีย ฮัลโหล งูเป็นอย่างนี้งูเหลือมงูหลามอะ ฮะ เฮ้ย ไปได้แล้ว